ชนอุดมและบางพร้าวที่รัก ส่วนทางด้านขวานั้นพระวิษณุกรรมจาก หลังสวนเป็นที่เรียบร้อยไปออกไปแล้วครับชิงที่สามในเที่ยวที่สอง
เอาละครับมาดูเรือคู่นี้ครับคู่ชิงที่สามครับเที่ยวเปลี่ยนสายน้ำครับพรพระวิษณุกรมครับอยู่ทางขวากอเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรครับอยู่ทางซ้ายเที่ยวที่แล้วในการอาชีพครับการอาชีพพระวิษณุพระวิษณุได้ไปก่อนครับเที่ยวนี้จะดูวัดว่าแบบไปยังไงผ่าทุนที่หนึ่งไปครับผ่าทุนที่หนึ่งการอาชีพยังได้เปรียบอยู่นิดๆแต่ไม่มากไม่หมายครับไม่มากไม่หมายเทคโนโลยีและเกษตรและชุมพรไล่บี้จีตามไปจะทันไหมกอดคอตีเลยกอดคอตีการอาชีพหนีไม่ทันแล้วไว้
เอาละว่าจะหนีทันหรือไม่หนีทันในเมื่อว่ามองตามสายตาทุนที่สองขณะนี้บอกว่าการอาชีพหลังสวนเริ่มจะไล่บีจีตามแต่ว่ามองขณะนี้ว่าเริ่มจะหนีห่างเริ่มจะหนีห่างว่าเกษตรและทุ่งโกเกษตรทุ่งโกจะไล่ดีจีตามทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันบอกว่าเที่ยวนี้มีความหมายเที่ยวนี้มีความหมายคือเที่ยวชิงที่สามชิงที่สามในรอบเปลี่ยนสายน้ำบอกว่าการอาชีพยังนำอยู
เอาละครับคู่ที่สามประจำปี
่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอาชีพหลังสวนพรพาวิษณุกรรมเริ่มจะเปิดพายเริ่มจะเปิดพายนำหน้าเชเชชนบางมะพร้าวที่รักอยู่ประมาณหนึ่งยกคนว่ายังไงเกษตรจะก่อนได้ไหมตอนนี้หัวพายหัวพายท้ายเปิดทั้งคู่หัวพายท้ายเปิดทั้งคู่สาวพายท้ายเปิดทั้งคู่เที่ยวนี้การอาชีพได้จะเปิดพายนำหน้ามาหนึ่งยกคนเกษตรกอดคอติดเอาไว้เกษตรกอดคอติดแล้วเริ่มจะขับขันแล้วเริ่มจะขับขันแล้วสำหรับการอาชีพจะหนีได้ตลอดเราทางหรือไม
เอาละครับวิไลการอาชีพจะหนีได้ตลอดรอดฟังหรือไม่เมื่อสายรับสายนั่นรวมดาวกับวิไลเกษตรชลทานวิทยาอุดมวิทยากรและเยาวชนบางพร้าวที่รักในเที่ยวนี้เริ่มจะตกใจกอดคอขอชุดสุดท้ายครับกอดคอขอชุดสุดท้ายภายใต้การอำนวยการของท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ชัยตาแสงวิไลเกษตรครับเริ่มจะทิ้งพายแล้วเกษตรทิ้งพายตามท่าคลาโดโขนคลาโดโขนในเที่ยวนี้นายไทยว่าทันหรือไม่ทันการอาชีพจะทันหรือไม่ทัน
่
รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวาให้กับเรือพรพระวิษณุกรรมครับ
The winner is พรพระวิษณุกรรม on the right. Thank you.
ครับก็ขอ